สวัสดีค่ะ วันนี้ นั่งรถไปเอง เพราะว่า ไม่ทันรถเมล์ จะไลฟ์สักประมาณ15 นาที เพราะว่า 15 นาทีก็ถึงที่ทำงาน สวัสดีนะคะทุกคน ใครว่างก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ห่างหายไปนานก็เลยคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ก็เลยมาไลฟ์ซะหน่อย อากาศ แย่มากช่วงนี้ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หิมะจะตก ให้ดูบรรยากาศข้างทาง ดูเนี่ยมันเหมือนจะมืดๆแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันสว่าง สวัสดีค่ะ โอ้ยเพื่อนสาวสวัสดีจ้า คือได้มาพ้อคลิปนะจ้า โอ้ยเล่นอะไรมันหนาวจะตาย วันนี้ไม่ทันรถเมล์ก็เลยนั่งก็เลยไปเอง ขอบคุณนะคะ คุณเพื่อนสาว <laughs> ขอ15 นาทีเท่านั้นแหละ <laughs> เพราะว่าอยู่ว่างๆ ห่างหายจากวงการไปนาน คุณเพื่อนสาวทำอะไรอยู่คะ กินข้าวกินปลาหรือยัง เมื่อกี้นี่พี่สาวก็ทักมา พี่สาวก็ทักมาอยู่เพิ่งตื่น พี่สาวเพิ่งตื่น ก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า แวะซื้อของก่อนไง ก็เลยไม่ได้บอกล่วงหน้าพี่สาว คิดถึงคือกันจ้า ตอนนี้กำลังเดินทางไปทำงานได้เวลา เนี่ยดูดิ หิมะไม่ไปไหนมาไหนเลย ไปทำงานก็ลำบาก ไม่ได้ทำงานเหรอคะ ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเลย มีแดดซะหน่อย ค่อยยังชั่วนี้ไม่มีแดดเลย ช่วงนี้ก็เลย จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เพราะว่าเตรียมตัวจะกลับบ้าน กลับเมืองไทย จะไปอยู่เมืองไทยสัก6 เดือน คนขับก็ขับเร็วๆ เห็นเมื่อกี้นี่ผ่านมาทางบ้านรถลงถนนหลายคันเลย ถนนมันลื่น อ๋อค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอ้ย ตามไม่ทัน คุณสามีกลับมาจากทำงานก็ต้อง รีบมาส่ง รีบมาส่งก่อน แต่ถ้าเกิด หิมะตกแล้ว มันแช่อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดกำลังตกหรือกำลังจะ หิมะกำลังจะละลายเนี่ยโอ้ยโคตรหนาว สวัสดีค่ะพี่สาวเมื่อกี้นี่แวะซื้อกล้วย ซื้อน้ำผลไม้ ปุ๊บก็เลยรีบขึ้นรีบ รีบรีบไลฟ์15 นาทีน่าจะ15นะไม่ถึงน่าจะไม่ถึง15 นาทีเพราะว่าถึงที่ทำงาน ขอบคุณนะคะพี่สาว สุดที่รัก ก็เลยไลฟ์ซะหน่อยพอเป็นกระแส ช่วงนี้รู้สึกจะ เขาเรียกว่าอะไรนะบ้าเป็นพักๆพี่เอ้ยพี่สุ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขยันเดี๋ยวไปนั่งงมอยู่นะทำยังไงต่อวะ <chuckles> จำไม่ได้ เข้าไปหลังบ้านนะจำไม่ได้ไง เข้าไปเปิด ไอ้ยังไงว่านั่งงมตั้งนานนะเมื่อครู่เนี่ยเมื่อสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ย เปิดได้หมดละ <laughs> เฮ้ย หนูนี่ก็ สมองเลอะเลือนพี่สุเอ้ย เนี่ยขนาดผ่านไปแค่5 นาทีจะถึงแล้วเนี่ยเหลืออีก10 กิโลก็ถึงที่ทำงานละ นี่ สารถีขับรถเลิกงาน เลิกงานมาก็เลย ต้องมาส่ง ไปทำงานก่อน ยังทันได้กินข้าวเลย <laughs> เอ้ย ทุกคนสบายดีกันเนาะเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มีสายเข้าไม่รู้ใครโทรมา เมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่นะตก นานอยู่แต่ว่า ตอนเช้ามาเขาเอาเกลือมาโรยมันก็เลย ถนนมันก็เลยไม่นั่นแต่ถนนออกจากบ้านน่ะ ลื่นมาก เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเกลือไปโรยหน้าบ้าน เพราะบ้านมันอยู่ในป่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ นี่ร้านนวดไทยเห็นไหมเนี่ย นี่ร้านนวดไทยเขาเพิ่งเปิดได้ปีกว่าๆเฮสะมัสซาจ เป็นบ้านคนเขาเปิดที่บ้าน ถ้าเกิดว่าอยู่อย่างเงี้ยมันไม่หนาวนะมันก็ อากาศคงที่แต่ถ้าเกิดว่ามีฝนตกหรือว่า นานกว่านี้สักหน่อยเนี่ยมันจะหนาวแต่ตอนเนี้ยอากาศโอเคอยู่เพราะว่าอยู่ข้างนอกเดินข้างนอกได้ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยถ้าเกิดมีลมน่ะมันจะหนาวมาก แต่ก็ดีมันเริ่มฝนจะตกมันเริ่มละลายแล้วเนี่ยปกติมันหนากว่านี้อีก เมื่อวานนี้หนากว่าแต่วันพรุ่งนี้มีหิมะตกอีก ขับรถกลางคืนก็มาเส้นนี้ทุกวัน บางวันก็มีกวางตัวใหญ่วิ่งผ่านตัวเล็กมั่งตัวใหญ่มั่ง หมาป่ามั่ง ถนนหลักนะเนี่ย ถนนหลักเป็นถนนสายรถเมล์ แล้วก็จะมีมอเตอร์เวย์ แล้วก็ถนนสายเล็กอีกสายหนึ่งที่ไป เข้าไปในป่าตอนนั้นเขาไม่ได้โรยเกลือมันก็จะลื่นๆหน่อยก็เลยไม่ไป ท้องฟ้าไม่เปิดช่วงนี้ ในอีกนิดนิดๆหน่อยๆก็จะถึงแล้วเนี่ย เข้าหมู่บ้านก็ถึงละ อีก สัก10อีกสัก2สัก4นาทีแล้วกันเนาะ ขออีก4นาที ก็จะขออนุญาตลง เอาวันละนิดวันละหน่อยแทนคลิป เพราะว่าไม่ได้ทำคลิป <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยช่วงนี้มันหนาวอะ ออกไป เก็บใส่เสื้อผ้า พออยู่ในที่ทำงานก็หนาวกว่าข้างนอกอีกนะเหมือนตู้เย็นเลยนะ เพราะว่ามันต้อง เอาของใส่ไว้ในที่เย็นๆต้องใส่เสื้อหนาๆ ไหนยัดโทษดิ นี่
Banki.
Jag tänker lastbil from Mars inte.
ใกล้ถึงแล้ว เหมือนไอ้นี่เลยเนาะ มองไปบนต้นไม้เหมือนปุยนุ่นเลยเนาะ พี่สุดื่มอะไรหรือยังคะ แสดงว่าเพิ่งตื่น ยังไม่ได้ดื่มนม ยังไม่ได้ดื่มน้ำอุ่นเลยใช่ไหม อีก 1 นาทีนะคะ จะขออนุญาตลง เพราะถึงแล้ว เหลืออีกหน่อยเนี่ย หน่อยหนึ่งก็ถึง นี่ใกล้ถึงแล้ว ชีวิตประจำวันก็มีอยู่แค่เนี้ย ไปทำงานกลับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ โอเคค่ะ ขออนุญาตขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกัน ก็ขออนุญาตลงก่อน เตรียมตัวจะเข้าที่ทำงาน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย